ถ้าแบบว่าโหวตไม่ถึงก็คือต้องไปรออีก15 วัน
นี่นะนี่นะ
โอ้โหนี่แหละบ้านนี้แหละครับตอนนี้ครับอย่าลืมไปโหวตแท็กซี่ให้ด้วยนะครับ
โหวตแล้วโหวตแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
วิธีแรกนะครับ
เฮ้ย600แล้ว600แล้ว ขออนุญาตลบออกนะครับขออนุญาตลบออกนะขออนุญาตลบออกนะครับผม
ลักกี้ในวอลลินกูบ้าเอาโหวตออก
มึงทำเพื่ออะไร
มาไหมอ่ะ
ฮะ
มาไหม
เขาบอกให้เอาแท็กซี่มาหน้าเวทีไง
ไอ้แท็กซี่คนที่จะโดนปลด
แท็กซี่คนที่จะ
ปลดอ่ะ
ไอ้แชง
ออกงั้นผมเลยผมเสนอเงือกมารอก่อนเลยถ้างั้นอะ ผมเสนอเงือกมารอเลยถ้างั้นอะ
คือแบบจังหวะชุลมุนใช่ปะ
ใช่แบบเผื่อจังหวะชุลมุนเนี่ยเรารอดก่อนเลยอะไรเงี้ย400โหวตแล้วครับ400โหวตแล้วต้องการ600โหวตตอนนี้โหวตตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่มละครับจังหวะนี้ลุ้นเยี่ยวเลียดเลยครับ ลุ้นเยี่ยวเลียดเลยครับ ถ้าแบบว่าโหวตไม่ถึงก็คือต้องไปรออีก15 วัน
ไอ้ส่วนไอ้หัวแดงไม่เกี่ยวครับไอ้หัวแดงไม่ใช่
อ้าวปากดีดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก200โหวต อีก190
มึงซื้อเสียง กูเห็นมึงไปแห่ซื้อเสียงเขาอยู่เมื่อกี้น่ะ
กูไปแห่ซื้อเสียงเลย
เสียงละ500อ่ะ
เดี๋ยวกูปักป้ายเลย เบอร์เลือกเบอร์3ดูมันจะเด้งอยู่จะครบ5อันเหรอ
ได้ไหมพี่
ไม่ดีถ้าเกิดว่าแชงไม่ไปก็ถอนโหวต
อ่ะไปเลยถ้างั้นไปไวเลยรีบขึ้นรถเลยอย่าไปขึ้นคันอื่นนะอย่าไปขึ้นผิดคันมาขึ้นเลยเร็ว
โอ้โหมาดิเอมม่าสตาร์บอย
แป๊บนึง
เอมม่าอินเดีย เอมม่าเนปาลมาเร็ว
เอมม่าเนปาลเร็วลูก
เอมม่าเนปาลเร็ว เอมม่าบังเร็วเร็วเร็ว
โอเคค่ะ ไป ไป
เอตาโก้
เอมม่าคอ
หนูเอมม่า RBS นะ
โรบินสัน
เออ
เอ้า RBS ไง ถูกหรือเปล่า
แล้วทำไมมันเหลือแค่โรบินสัน
ไปเปลี่ยนมาใช้เอม่านะชื่อแต่ในเมืองมันเปลี่ยนไม่ได้อะ
อะไรเรสลี่อะไร
งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์กันก่อนว่าไปไหนกัน
โรงพยาบาล
เปลี่ยนมาใช้แต่ว่ามันไม่ได้มีครอบครัว
พอเถอะพี่โพพอเถอะพี่โพ
430แล้ว430แล้ว
โรงพยาบาล
มีคนที่ใช้ราชเรือในเมืองแล้วมันเปลี่ยนเป็นนามสกุลครอบครัวไม่ได้
เอ็มมาสตาร์บอย
มาเอามาเอามาเอา
มาเอาเลยเหรอโอเคเอาไปเลยใช้เลยน้อง
ไม่เอาไม่เอา
เอ็มมาลักกี้เอ็มมาลักกี้
ไม่เอา
เอ็มมาสกอต
ไม่เอาไม่เอา
เอ็มมา
เอ็มมาเจเค
อันนั้นไปแล้วตายหรือเปล่าเปลี่ยนแล้วตายหรือเปล่านั่นน่ะ
เจอกันนะเอ็มมา
เจอกันนะ
บ๊ายบายครับไอเป็ดมันอะไอเป็ดมันอะ ไป เป็ดปะเนี่ยเป็ด
เป็ดที่ไหนหนูนะมึงเห็นไหม
ไม่ใช่เป็ดเหรอครับ
ครับผม
ใช่เป็ดปะเนี่ย
ใช่
ใช่เป็ดที่ไหนนี่หนูชัด
ๆหายไปนานเลยไปไหนมาเป็ด
พอดีกรมทหารเรียกตัวกรมทหารเรียกตัว
ขอบคุณครับขอบคุณ subscribe 1 เดือนครับ อันนี้ไปไหน
เฮ้ยเพลงออกบอกเฮ้ยเพลง
อะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้มึงด่าเพลง
ไม่ มันใครมันเปิดไว้เฮีย
หมอเปิดพี่หมอ
โอ้ยพี่ลีขอบคุณครับ10 กิฟต์ครับ
กูว่าไม่ใช่เป็ดละ
อะไร
เป็ด
ไปนะ
เป็ด
มึงไม่ใช่ละไปลงเลย
เป็ด
โทษทีลำคอผิด
อ๋อใช่ไปหน้าไปดีดิไปปะเนี่ยเป็ดไปด้วยกันปะเนี่ย
ไปดิพี่
งงว่างาน
อะไรวะ
พี่จับผมได้ไงวะ
ก็หัวหนูมีอยู่คนเดียวอ่ะ
พอดีว่ากรมทหารเรียกตัวผมเลยไม่ค่อยได้เข้ามา
ใช่หรอ
ใช่แล้ว
หมายถึงเรียกเข้าไปตรวจตาดูแล
ว่าเข้าไปสั่งสอนเด็กรุ่นใหม่ๆเขาอะนะ
โอ้โห
เข้าไปแป๊บนึงโดนด่ายับเลยเฮีย
อ๋อหมายถึงโดนทหารด่าเหรอ
จะบอกว่าโดนทหารด่าเอาเรียกว่าโดนเด็กข้างไข่ที่อยากจะเป็นทหารด่าแหละ พี่ด่ากูไม่พักเลยสัตว์
ไม่ถามมึงไม่มาฝึกเองไม่มาฝึกเองนี่ไงวันนี้เขาจะปลดแท็กซี่แล้วนี่คนเนี้ย
อ้าวสุดยอดเลยอะครับพี่
เอาคนเป็นลุมโหวตไม่ผ่านเร็วไป
ผ่านดิโหวตให้ผ่านดิฮัลโหล
เฮ้ยถือว่าปลดไวนะนี่เฮ้ยถือว่าไม่ไววะ
เดือนหนึ่งแล้วนี่ใช่ไหม
เดือนหนึ่ง
ว้าว
แต่ถ้าโหวตไม่ผ่านจะต้องเป็นต่ออีกอันนี้นะ
อีกเดือน
อ่ะ
อีก
15 วันอีก15 วันเอาอีก15 วันดีกว่าเอาให้เข็ดเอาให้เข็ด
กลัวใช้กูไม่คุ้มแหละ
เป็นแล้วแก๊งเป็นไงบ้างอะดีเคดอะดีเคดอะ
กินได้ดรอปด้วยนี่รู้ปะเนี่ย
รู้นิดนึง
ได้ตั้งสองรอบปะ
โหกูจะแตก
ว้าวจริงเหรอ
ใช่เห็นชื่อ
รวยแล้วจะขึ้นมาเป็น4จักรพรรดิแล้วดีเคดอะ
เดี๋ยวก็โดน
จริงจะมาตบ LK แล้วขึ้นมาจะมาตบ LK แล้ว
อยู่แก๊งอะไรก่อนหน้านี้ LG
คุยกันนะพี่ สาวแล้วโหวตดิโหวตนี่ไม่ได้โหวตแบบไม่ได้โหวตอยู่ในนี่อ่ะในดีซีอ่ะพี่
ชื่อคุณชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมมาไม่ดีทำไมอ่ะพี่
นี่ไงเขาไอ้นี่ไงถ้าได้ออกปุ๊บ
แจ้งออก
เอ้าพี่เมจิขอบคุณครับขอบคุณอีก1,000 บิตครับขอบคุณนะครับ
อ๋อเคยเป็นมาด้วย
ไม่ก่อนหน้านี้ได้ใบเหลืองเกือบแดงกันเลย ทางพี่บอยเขาเลยให้มาเผื่อไว้
ยังค่ะ
เผื่อได้เป็น
ถ้าแจ้งแล้วน่าจะเป็นวัน
ซ้อมไหมอ่ะ
เพราะทะเบียนมันไม่อัปเดตเลยครับ
เกือบได้
ค่ะ
บ๊อบเสียงโคตรดัง
เอาพี่คืนกุญแจดิพี่
โอ้โหกูจะแตก
ไม่แล้วดีเคทแบบ กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วมั้งเนี่ยแล้วเป็ดกลับมา
เฮ้ย
ใช่ใช่กลับมาคราวนี้ต้องมาตบ LK แล้วจริง
ไม่ที่ล่าสุดที่พวกพี่สอนผมเรื่องความใจร้อนผมจำไว้ได้ไง ผมก็พยายามปรับปรุง
เอางี้เอางี้เอางี้เลยเดี๋ยวลองไปคุยจากสกอตเนี่ย
ว่าไงพี่
คือพอดีได้ยินข่าวว่าหัวหน้าสกอตเขากำลังจะกลับมา
อ่ะครับ
เอาเลยไม่เขาไม่มีของ
เอาเลยเอาเลย
ของด้วย
เขามีแต่หมัดปะเขามีแต่หมัดปะ
ใช่ของไม่ค่อยเยอะ
เออ
ขายได้อะที่บ้านแต่แบบ
เออ
ได้อยู่อะ
เออ
ตอนจบก็เรียกบ้านไปเลย
เออ
เชี่ย
เขาห้ามเรียกบ้านและไอ้โง่
อ๋อพี่แชงเป็นแท็กซี่อยู่นะ
พี่แชง
เรียกผมโหวตนะ
กดมันไปกดประเทศไปกดประเทศ
ไม่แล้วพี่ด่าผมไม่ได้นะไอ้โง่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดพระเหลืออยู่หนึ่งโบทนี่คือไม่ได้เป็นต่อนะ
เออเออ
เอาพูดอะไร
เอาดิ
ดีๆนะครับพี่
ผมกดยกเลิกตัวนี้เลยนะ
ถือสวัสดิ์ที่พูดไปเมื่อกี้ก็แบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะขอรับแต่ท่าน
เห็นไหมเห็นไหมยังเห็นอยู่ไหมเนี่ยสีแดงเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองด้วยเขาวหน้า
เออเออเออ
ไม่เป็นไรขอรับนายท่าน
ลองนี่เลยเนี่ยเป็นก็ลองไปคุยกับดีเคเอ้ยคุยกับ SC เลย SC กำลังแบบตอนนี้กำลัง top form เลยแบบกำลังมา ได้ข่าวว่ากำลังจะแบบกลับมาแบบกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอ่ะ
โอ้กะว่าจะมาทวงสี่จักรพรรดิจาก LK คืนด้วยเผลอๆอ่ะ
เอาไปเลย
อ้าว
แม่ช่วงนี้เหนื่อยแล้วสินะสงสัยช่วงนี้เหนื่อยแล้วอยากพักเลยนะ
ทำไมให้ง่ายจัง
ครับ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเนี่ย
เพราะว่าทำไมตาปูดไปหมดแล้ว
ไอ้แล้วเราดูดิสกอตกลับมายิ่งใหญ่นะแบบกูเห็นภาพอ่ะเดี๋ยวพี่กูเดินลงเครื่องมาปึ๊บแล้วก็นั่งนั่งแบบนั่งรถไปหน้าบ้านสกอตอ่ะ
นั่งแท็กนั่งแท็ก
เออนั่งแท็กแท็ก
ตอนนี้นั่งแท็ก
แท็กสีแดงอ่ะ
แท็กสีแดงลายไอรอนแมนอ่ะอะไรไอรอนแมนอ่ะ
หลายรถแมนด้วยเหรอ
ใช่ แล้วเดินไปหน้าบ้านอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย การนี้อยู่ไหน กูกลับมาละ
เฮ้ยต้องเฮ้ยด้วยเหรอต้องเฮ้ยด้วยเหรอ
เฮียก็เสียงก็เข้มอ่ะ
เฮ้ย การนี้อยู่ไหน กูกลับมาละ
ยีดทำไมเสียงเข้มจังวะ
เรียกทุกคนมารวมบ้านดิ
เราต้องมาช่วยสำคัญ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้ ตามนี้ตามนี้ใครไม่ทำออกไปเฮีย
ตึงจัดตึงจัด
เฮ้ยพี่แจงกลับมาสกอตต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ผมมั่นใจเลยพี่ เชื่อผมดิ
ผมมั่นใจด้วยพี่
เขาจะมีเรื่องล้อคนแล้วเนี่ยบ๊อบ
อะไรวะ
ล้อคนอ่ะล้อคนอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยรถใครวะ
แล้วเมื่อไหร่ดีเคทจะประมูลบ้านอ่ะ
ต้องทำรูป comeback
พร้อมไหมเนี่ย ประมูลรอบหน้า
โอ้รอบหน้ามันเราจะไม่รู้ได้นี่พี่ว่าวันไหนใช่ปะมันจะไม่ได้รู้ใช่ปะ
ไม่เขารอคนมีเงินประมูลแข่งกันเปล่า
ตอนนี้ได้เก็บเงินไว้บ้างไหมล่ะ ประมูลบ้านเลย
แต่มันมีแก๊งไอ้ซากุระเขาเก็บเงินอยู่นะ
เฮ้ยซากุระแบบได้ airdrop โคตรเยอะ
ดีเคดดีเคดยอมได้ไงดีเคดยอมได้ไงอย่างเนี้ย
จริงต้องไปเรียกทรัพยากรบ้างงั้นเนี่ย
เออเนี่ย
ปล่อยไก่เขาเรียกปล่อยไก่ปล่อยไก่
เอาแม่งก่อนเลยซากุระ
ปล่อยไก่ให้แบบเหมือนกินข้าวเปลือกผมเอาข้าวเปลือกล่ออยู่ไง
หวานหวานรอเลยฮะ
ขุนให้อ้วนขุนให้อ้วนแล้วค่อยไปเรียกเอาทีเดียว
แล้วเราเชื่อทีเดียวโอ้
มันร้ายมันร้ายมันร้าย
โคตรลาดอ่ะโคตรลาดอ่ะ
ดู
แล้วสุดท้ายนะเขาประมูลก่อนนะไม่ทันได้ขุนนะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่ทันได้ฆ่านะไก่ตัวนั้นอ่ะ
เอ้ย
สิ่งที่มันกลายเป็นนกไปแล้วไม่ได้เป็นไก่แล้ว
พี่เคน
แม่งบินหนีอ่ะ
ทำอะไรพี่
เพิ่งบินเข้ามาเนี่ย
ว้าวแล้วพี่เม้งอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ละแล้วแบบพี่แชงเดินไปนะถ้าจะเอาก็เดี๋ยวนี้ <laughs> ใช่อ่ะใช่อ่ะคิดถึงเลยอ่ะ
แล้วเป็นไงนอนกอง
เรียบร้อยรออะไรอ่ะผมว่าพี่ต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอ่ะจริงเว้ย
ก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะกลับไปยิ่งใหญ่พี่เป็นแท็กซี่พี่ได้เงินดีไหม
ได้เงินดี
ก็ดีอยู่ต้องไปหาสาวที่แบบเปย์
เฮ้ย
พี่แชงหล่อด้วยพี่แชงหล่อด้วย
มีเทคนิคมีเทคนิคมีเทคนิคจริงๆมีเทคนิครับจริงๆถ้าอยากได้เงินจริงต้องรับแท็กซี่บริการแบบ feel แฟน
ไหนเอ้ย
feel แฟน
คือยังไงอะคือแบบ
feel แฟนแบบว่า
นั่งรถอยู่เฮ้ยตัวเองจะไปไหนอะเงี้ยเหรอ
ทำเสียงหล่อๆทำเสียงหล่อๆ
อันนี้ อันนี้ feel คอแห้งหรือเปล่า
กินน้ำน้อยช่วงนี้นอนดึก
พี่แชงมีบริการนั้นด้วยหรอไม่เคยรู้เลยเนี่ย
มี
นี่
เคยโดนจ้าง
ข่าวปะเนี่ย
เคยโดนจ้างไปนั่งจ้องตา
ไม่พี่แชงนี่คนในข่าวที่เพิ่งออกมาปะเนี่ย
อะ
ที่แท็กซี่พาสาวไปนัวในป่าอย่าบอกนะเพราะว่าหัวแดงๆในข่าวชัดแล้ว
ใช่ปะเนี่ย
ไม่แต่ถ้าข่าวที่บอกว่าอะไรจำได้ว่าของเขาสั้นนะไม่ใช่กูนะ
พี่ปะเนี่ยที่พาสาวไปนัวริมเขื่อนเนี่ยใช่ปะเนี่ย
จำได้ว่าของเขาสั้นหรือเปล่าที่เขาบอกเป็นนิ้วโป้งอะไรอ่ะ
บอสทำอะไร
อันนั้นเขาน่าจะมืดมันมืดมองไม่เห็นนะมองผิดจำผิด
ผมมาเจอพวกพี่ๆพอดีพี่ๆเขาก็พามาพี่เคน
อ๋อโอเคครับ
แล้วผมก็แล้วตัวตามมาดีนะไม่เอากูไปปล้นน่ะ
ดีจริง
ผมไม่มีปล้นหรอกผมไม่มีอะไรอย่างนั้นอยู่
พี่แชงใช่พี่ที่คนในเขื่อนปะเนี่ยที่ออกข่าวในเขื่อนปะเนี่ย
ไม่ครับไม่ผมไม่เคยไปครับสันเขื่อนอ่ะ
ไปแต่สันไหน
ไปกัน
เพราะผมมีบ้านอยู่กลางเขื่อน
ไป
พี่แชง
ใช่ผมยังไม่ได้จับโรงเรียนเลยมันจับที่ไหนโรงเรียน
นี่
ว้าว
อุ้ย464แล้วนะไอ้ละ
ใช่เหรอพี่แชง
36 36ขาดอีก36คนครับ
คือเอาง่ายๆเลยพี่คิดไว้เลยพี่ออกไปเสร็จพี่ทำอะไรต่อพี่คิดเลย
พี่ทำอะไรต่อพี่ออก
ไปเสร็จ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันเลยอ่ะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยเปลี่ยนเสื้อให้กูเอง
มันมีที่เปลี่ยนชุดอยู่บนตรงนั้นอ่ะ
แม่งไม่เห็น
อุ้ยปลด limit แล้วด้วย
ถ้าพี่ออกไปปลด limit สูตรเฉย
ๆอะไร
ใช่ โดยจำนวนหน่วยงานยังเท่าเดิมแน่เห็นปะ
อ๋อเออว่ะ
เอาเว้ยพี่แชงอ่ะพี่ทำอะไรต่อ
พี่ทำอะไรต่อพี่ทำอะไรต่อ
ผมว่าพี่ได้ออกอยู่แล้วผมว่าพี่ได้ออกอยู่แล้ว
ก็
ใช่
ถ้ามีเวลาก็ทำอาวุธก่อน
พี่ได้ออกแล้วออกประเทศ
ก่อนไหมพี่เกตก่อนไหม โอ้โหออกประเทศพี่แชง
ไล่กูแล้วเหรอ
ลืมนะพี่จำไม่ได้นะพี่จำไม่ได้นะ
จำได้ดิทำไมกูจะจำไม่ได้ความจำดี
ไม่ได้ดิพี่จะทำอะไรก่อนนะ
มันต้องเริ่มต้นที่เกตเลยวะพี่
ก็ต้องทำอาวุธก่อนถ้ามีเวลา
ไม่ผมว่าคนในสกอตน่าจะแบบมีของเตรียมให้พี่แล้วล่ะมั้ง
ไปเอาโดนกระทืบอย่างนี้ก็ไม่เอานะไม่น่าถึงที่แรก
ไม่โดนหรอก การนี้รวยใช่ปะ มาจูนรถด้วยอ่ะจูนรถแฮกใหม่ไปแล้วด้วย
ใช่ผมจูนให้เป็นระดับสูตรจูนสตาร์บอยอะพี่เอาจัด
กำมานะที่กำมา
อุ้ยเดี๋ยวนี้ผมมีสูตรจูนแล้วนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ดูโคตรเหยียดหยามอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เหยียดหยามหยอกเล่นหรอก
จริงนะพี่ก็ผมจูนรถให้พี่อ่ะ รถแก๊งอ่ะแท็กขาวอ่ะ
แล้วไปไง
พี่จะไปลองขับดูเดี๋ยวพี่ออกไปอ่ะ
ใช่ ผมว่าพี่อ่ะออกไปปุ๊บอ่ะพี่กลับเข้าแก๊งเลยไหมล่ะ
ดูก่อนว่าถ้ามีของพร้อมขึ้นอาวุธก็อาจจะขึ้นอาวุธก่อน
แล้วตอนนี้นะแก๊งพี่นะปลด limit อยู่นะ
อย่า
มึงกะว่าแบบกูกลับไปนี่สรรหานะ ตังก็ไม่มี
เอ้ยแต่พี่กลับไปพี่อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยนะเว้ย
ก็คิด
กลับไปลากพี่กลับไปลากอ่ะ
พี่อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยนะแบบไอ้เหี้ยกลับมาแบกน้องๆอ่ะจริงนะเว้ยละนะ
กลับมาสั่งกลับมาขับอย่างเดียวอ่ะพี่มี
มานำแผนอ่ะมานำแก๊งอ่ะ
ใช่
ต่อให้ไม่มีอาวุธแต่มีรถก็แบบ ชิลอ่ะ
ใช่ใครจะตีกันก็ตีไปกูอยู่บนรถอย่างเดียว
ก็ได้นะผมว่าแค่ลากก็พอแล้ว
แค่ลากก็พอแล้ว
พี่สั่งได้แล้วอ่ะ เอาเว้ยพี่แทงสกอตเว้ยรอดูซ้ายบนอยู่นะ
รอเลย
ถึงว่านะ
ใช่
ไม่ใช่โดนตำรวจจับอุ้มอะไรเงี้ย
เหี้ยคุณก็รอดูกูแหละ
นี่นะโอ้
โหนี่แหละบ้านนี้แหละครับสวัสดีครับทุกคน
โอเค
สวัสดีครับอย่าลืมไปโหวตแท็กซี่ให้ด้วยนะครับ
โหวตแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
วิธีแรกแล้วครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
พี่แท็กซี่เลขอะไรพี่
มันโหวต
เลข779ครับ
ถามได้เลยดิ
ครับ
ถ้ากลับเขาบอกว่ารถประมูลนี่โดนลบด้วยเหรอเห็นบอกเขารถราชาที่ไม่โดนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
พี่แท็กซี่เลขอะไรนะพี่
ซึมอยู่นะ
ผลงานทั้งชีวิตเลยนะรถอ่ะ
พี่ผมให้
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่กระเป๋าอะไรครับพี่แท็กซี่
กระเป๋า779ครับ
เอาผมให้หมดแล้วครับหมดแล้วแช็คหมดแล้วช่วยหมดแล้ว
บ้านนี้ใจดีแล้วด้วย ให้ขี้กับมะพร้าวรู้สึกดีเหลือเกิน
เอาไปผสมกันดีอร่อยดี
ฮะ
มีกระเป๋าครับกระเป๋าอะไรครับกระเป๋า
กระเป๋า779ครับ ไอ้บ๊อบลูกค้าเรียกไปเร็วขึ้นรถ
ครับ ขอบคุณครับพี่เบแซฟขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ้านนี้ใจดีสุดละ
จริงจริง
เฮ้ย
สมกับเป็นจักรพรรดิ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงรถ120 โลอย่าลืมไปโหวตแท็กซี่ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมโหวตแท็กซี่ด้วยนะครับโหวตทุกคนเลยครับ
ชีปุ๊ ไปด้วย
เฮ้ยอย่าล็อกรถแล้วโอ้โห
โอ้ย
ขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยคือเหมือนเดิมโอ้ย
ไปคอกปะ
ไป
โอ้ไปด้วยไปด้วยครับไปละไปด้วยครับไปด้วย
เดี๋ยวหนูไม่
ไปด้วยครับไปด้วย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึง
อุ้ยโชว์เข้าข้างละโชว์เข้าข้างโอ้โหได้
ไอ้ล่าตายไอ้ล่าตาย
อ๋อได้เล่นกันแรงขนาดนี้แล้วก็
ไอ้ล่าตาย
ถ้าจะเล่นกันรุนแรงขนาดนี้แล้วก็
ถ้าผมยังไม่ฟื้นคุณห้ามไปไหนแค่นั้นแหละ
เออเอาจริงด้วย โคตรฆาตกรอ่ะโคตรฆาตกรอ่ะ
ไม่ได้
120 โลครับ120 โลครับฮัลโหลนี่
ไม่ปล้นไม่ปล้นไม่มี ห้ามปล้น
เฮ้ย599พี่ยัง599โอ้โหดูคนมันกดเล่นดิพี่ยังดูดิพี่ยังดูดิดูคนกดเล่นดิพี่
ขอไปขายหมูก่อนได้หรือเปล่า
600อุ้ย
ซุปเลยซุปเลย
หมออย่าทำเสียงหล่อขอร้องครับ ขอร้องเลย
เห็นสาวเยอะนะเห็นสาวเยอะนะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ทำเสียงปกติ
แค่น้องผมทำเสียง boxing คนเดียวก็พอแล้ว
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
เลข847ครับ
สวยครับ
สวยครับสวยสวยสวย
สวย
ดีครับดี
ไปครับ ไปครับ
ไอ้ล่ามเอาโหวตกลับมาดิ
อะไรพี่ผมไม่ได้เอาออกโอ้
รถบัสไปกับแท็กซี่เลยเร็วเร็ว
เอามันบัก
ขึ้นไม่ได้
รถบัสครับรถบัสขึ้นไม่ได้ครับมา
มาเร็วครับคุณมาเร็วมาเร็วอย่าฝืนอย่าฝืนไปรอเลยครับไปรอเลย
มันเป็นโชคชะตาครับมันเป็นโชคชะตามันเป็นโชคชะตาไปรอคอกหมูเลยครับ
เอา
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
เขาบอกเหนื่อยกับพวกมึงอ่ะ
เขาจะไปขายหมูเราจะไปปล้นเขาดีกว่า
ยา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 
เฮ้ย600แล้ว600แล้ว ขออนุญาตลบออกนะครับขออนุญาตลบออกนะขออนุญาตลบออกนะครับผม
ลักกี้ในวอลลินคูบ้าเอาโหวตออก
มึงทำเพื่ออะไร
แล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ย
อุ้ยพอ600แล้วพุ่งเลย610แล้วอ่ะ
อุ้ย
อะไรครับ
ดีด้วยนะคะคุณแชง
ครับ
ขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวนะพี่อ่านครบปะเนี่ย แชงเลดแฮร์ต้องยอด700
เดี๋ยวไอสัตว์ไม่ใช่ละ
อ่านดิพี่ไม่อ่านก่อนเหรอ
ไม่ดันในรถครับในรถครับตัวที ตอนนี้ในรถเสียงดังมากเลยครับคุณ
คือไม่อยู่
ไปโคตรไกลอ่ะไปโคตรไกลอ่ะ
แล้วเสียใจนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้ด่าคุณครับ โอ้
พี่แชงด่าลูกค้าเหรอ
ด่าพวกมึงนี่แหละ
เอาแล้วผมไม่ใช่ลูกค้าเหรออ๋อเออได้
โอเคครับโอเคครับ
ครับครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวโทรหานะครับ
เย้เดี๋ยว
ไม่ว่างเลยไม่เคยจะโทรมาเลย
ไม่ว่างแล้วครับตอนนี้แป๊บนึงนะครับ
จ้าเยส620แล้วอ่ะไปโคตรไวอ่ะ
เออ กูว่ามีสิทธิ์ไปได้ทุกคนอ่ะเราดูป่ะ
เออกูว่าไหวอยู่นะ
จริงให้ไปโหวตให้ทุกคนเนี่ยไปโหวตทุกคน
เจอไปช่วยต่อเลยช่วยต่อเลยพี่ช่วยต่อเลยช่วยโหวตทุกคนอ่ะไป
แล้วก็เดี๋ยวให้ลบเบอร์3มาโหวตเบอร์1กับเบอร์2
มึงทำเพื่ออะไรมันโหวตได้3คนไม่ได้คนเดียวโหวตได้คนเดียว ถึงไหนแล้ว ยังมาปลดเหรอนี่ไงมาถามนี่ไง
โอ้
ครับ
จะไปส่ง
5 นาทีสุดท้ายนะ ส่งไหนอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวค่อยส่งก็ได้พี่
ครับ
อะไรเขาปลดแล้วเขาปลดแล้ว
เอาอันนั้นใช่ไหมหาพี่โคตรงนู้นเลยค่ะ
โอเคครับ คุณโค
อ่ะ
ต้องเอาอะไรบ้างพี่ แล้วของกาชาในตัวผมอะ
แชงพี่เอกบอกว่าวันนี้ขอ last day น่ะ
หืม
เป็นแท็กซี่ last day
อ๋อ
ให้พี่เอกหน่อย
ได้ครับพี่ได้
โอเคครับ
โอเคครับ
น่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะเพราะว่าเพื่อนๆเขามาปวดแล้ว
อ๋อเพื่อนๆเขามาเปิดมาหมดแล้วเลยผมคนเดียว
ใช่
ถึงว่ามันเด้งเด้งเด้งแบบไม่มีเอ๊ะ โอเคโอเคครับ
โอเคครับ
Last one ตอนนี้เราคือ last one อุ้ยเชี่ยโอ้ย last one เจอกันหลังลี ครับ
ต่อแท็กซี่พี่จะไปเป็นอะไรต่อ
ก็น่าจะกลับเข้าแก๊งแล้วมั้งครับ
พี่จะเข้าแล้วพี่ไม่ตันอาวุธหรอ
เดี๋ยวก็ไม่ใช่วันเนี้ย ดูก่อน ก่อนจะเข้าก็ต้องดีเลยอีกตั้งกี่วันอ่ะ3 วัน 7 วันอะไรเนี่ย
7 วัน
เออตั้งนาน
ดีเลยพี่แจง
ฮะ
ผมดีเลยเข้า SC นะ
ได้เหรอบอกไปเนี่ยคนกระทืบนะไม่เกี่ยวกูนะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
สวัสดีครับบอส
วันนี้เป็นแท็กซี่อยู่วะ แท็กซี่วันสุดท้ายโอเค เจอกันหลังลีครับ